ทำไมตอนนี้นายกไปเยือนซาอุ จึงมีข่าวออกมาแปลกๆ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะไปเยือนได้ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าเมื่ออดีตน่ะเรามีคดีเพชรซาอุ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้เรื่อง มาฟังกันเลยค่ะ คดีเพชรซาอุ สามสิบ ปีที่แล้ว ของเกรียงไกร เตชะโม่ง จากวังสู่เรือนจำ แก้กรรมในวัด แล้วก็มาใช้ชีวิต ที่บ้านเกิด เขาเล่าว่า เรื่องมันผ่านไปแล้ว ผมได้ใช้เวรใช้กรรมที่ศาลลงโทษ ติดคุกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถือเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีบาปติดตัว หลังจากเวลาผ่านไป สามสิบ ปี เกรียงไกรซึ่งเปลี่ยนนามสกุลจากเตชะโม่งเป็นมงคลสุภาพ ผู้คอยก่อคดีสะเทือนโลกเพชรซาอุ เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายตามที่เขาต้องการ เกรียงไกรรับรู้ผลกระทบ จากอาชญากรรมที่เขาก่อ ข่าวที่สื่อมวลชนนำเสนอ แม้จะรู้สึกผิด แต่เกรียงไกรคิดว่าการจำคุกเป็นเวลา สาม ปี สามารถชดใช้ความผิดที่เขาทำลงไปทั้งสิ้นแล้ว มาเริ่มคดีมหากาพย์เพชรซาอุกันเลยค่ะ เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เกรียงไกรแรงงานไทยชาวลำปาง คนงานในพระราชวังของเจ้าชายไฟซาล บินฟาฮัด ได้โจรกรรมเพชรทองและอัญมณี ช่วงที่เจ้าชายไฟซาลเสด็จไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ สื่อไทยรายงานว่าเขาขโมยเครื่องเพชรออกมาได้นับร้อยชิ้น น้ำหนักรวมกันกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม รวมทั้งบลูไดมอนด์ ซึ่งเป็นเพชรเก่าแก่หายากสีน้ำเงิน ขนาด ห้าสิบ กะรัต ว่ากันว่าเพชรล้ำค่าประจำราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียเม็ดเนี้ย เป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลังเกิดเหตุ ซาอุติดต่อทางการไทยหาตัวผู้ก่อเหตุและส่งของมีค่าทั้งหมดคืน กรมตำรวจในสมัยนั้นมอบหมายพลตำรวจโทชะลอ เกิดเทศ เป็นหัวหน้าชุดสืบสวน จนจับกุมนายเกรียงไกรมาดำเนินคดีได้สำเร็จ เกรียงไกรให้การรับสารภาพ ศาลตัดสินจำคุก สาม ปี ตำรวจเริ่มตั้งหน้าตั้งตาหาเพชรที่นายเกรียงไกรขายไปก่อนถูกจับ หนึ่งในพ่อค้าเพชรที่รับซื้อต่อจากนายเกรียงไกรคือนายสันติศรีธนขันธ์ พ่อค้าเพชรย่านสะพานเหล็กในกรุงเทพ ไม่นานนัก ตำรวจตามหาเพชรบางส่วนคืนมาได้ และส่งมอบของกลางส่วนแรกนี้คืนให้ทางการซาอุ ทางการซาอุพบว่าของที่ส่งคืนนั้น กว่าครึ่งเป็นของปลอม และที่สำคัญคือไม่ได้ส่งบลูไดมอนด์มาด้วย ทำให้พลตำรวจโทชลอเริ่มต้นตามหาเพชรที่หายไปอีกครั้ง โดยมุ่งเป้าไปที่นายสันติ แต่เขายืนยันว่าได้ส่งเพชรคืนให้ตำรวจหมดแล้ว และปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเพชรบลูไดมอนด์ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นักการทูตซาอุสองคน ถูกลอบสังหารในกรุงเทพ และมีนักธุรกิจซาอุอีกหนึ่งคนหายตัว คาดว่าถูกฆาตกรรมเช่นกัน ทำให้ความสัมพันธ์ไทยซาอุเลวร้ายลง ต่อมาซาอุได้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทย จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชุดปฏิบัติการนำโดยพลตำรวจโทชลอ ลักพาตัวและเรียกค่าไถ่ นางดาราวดีและเด็กชายเสรี ภรรยาและลูกชายของนายสันติ และสุดท้ายได้ฆ่าปิดปากเหยื่อทั้งสอง โดยจัดฉากให้ดูเหมือนว่าสองแม่ลูกประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลฎีกามีคำพิพากษายืน ตามคำตัดสินศาลอุทธรณ์ ให้ประหารชีวิตพลตำรวจโทชลอ เขาถูกถอดยศและถูกเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชลอได้รับการปล่อยตัวหลังติดคุกมานานกว่า สิบเก้า ปี และเปลี่ยนชื่อเป็น ทัชพลเกิดเทศ ปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ว่าบลูไดมอนด์อยู่ที่ไหน และคดีฆาตกรรมนักการทูต และนักธุรกิจชาวซาอุ ยังไม่ถูกคลี่คลาย สุดท้ายบั้นปลาย เกรียงไกรติดคุก และได้ปล่อยตัวออกมา เขาบอกว่าเขาทำหน้าที่ในการทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่โดยการบวชไปแล้ว และชดใช้กรรมจากคดีที่ก่อโดยการติดคุก และคืนของทั้งหมด ตอนนี้ผมไม่มีอะไรติดค้างอีกต่อไป ส่วนตัวผมคิดว่าทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้ว เรื่องอะไรที่มันเกิดภายหลัง และนอกเหนือสิ่งที่ผมทำไปแล้ว ผมก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้ นี่ก็คือบทสรุปของคดีมหากาพย์เพชรซาอุ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีที่มาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ